ดูเอาพี่อ่าโอเค
อ่า ขออนุญาตถ่ายนะครับ
อ่า
อ่าอ่าเขาหาว่าผมกินเหล้าครับ จะให้ผมขับไปด่านนะ
อ่าโอเคพี่
อ่านี่ครับ นี่นี่นี่ซอยวัดคลองอ้อมใหญ่
อ่าครับ
นี่ครับ วันเสาร์ที่ อ่าสิบสองมิถุนา
อ่าครับ
มาดักมาดักอย่างนี้เลยครับ
ครับ
นี่ครับดู เดินมาโบกปุ๊บปั๊บ อ่าโอเคเดี๋ยวผมขับไปด่านให้
ครับ
อ่าโอเคนะ
ครับอ่ะขับได้ได้เลยครับเชิญ
ครับ ได้เลยครับ
ครับเชิญเลยครับ
ชื่อชื่ออะไรพี่ พี่ชื่ออะไร
เชิญเลยครับพี่ไปถามที่นู้นได้เลย
อ่าไม่ไม่ไม่พี่ชื่ออะไร
ไปถามที่นู้นได้เลยครับ
ไม่ขอขอบัตรด้วยพี่ชื่ออะไรครับ
ไปถามที่นู้นได้เลยครับ
นะอ่าผมอ่าผมถามพี่ชื่ออะไรครับ แล้วผมไปด่านให้ผมไม่มีอะไร ผมไม่ได้ดื่มด้วย
ชัวร์
ชัวร์เอามาชัวร์
อ่ะไปไปที่ด่านเลยพี่
ขอทราบทราบชื่อพี่หน่อยได้ไหมครับบัตร
ผมอยู่นู้นเลยครับนี่พี่ชื่อชื่อผมมีดู
บัตรบัตรอะไรบ้างครับ ชื่ออะไรพี่
อ่ะดูดิชื่ออะไร
อ้าวนามสกุลชื่อนามสกุลพี่ตำแหน่งอะไร
อ่ะไปดูที่นู่นครับพี่เอาถอยหลัง
ปฏิบัติงานอะไรเป็นอาสาหรือว่าเป็นตำรวจจริงครับ
ถอยหลังครับ
เป็นอาสาเป็นตำรวจจริงครับ มาดักอย่างเงี้ย คืออะไรครับ งงงงครับ นี่ครับข้างหน้าก็หอผมแล้วครับ เนี่ยตรงไปเลี้ยวเลี้ยวขวาครับ เดี๋ยวตอนนี้ผมถอยไปด่านให้นะ อ่า เราถือเลย ถอยไปด่านให้ ครับว่าไงครับ
จะไปไหน
เนี่ยกลับหอนี่ครับ
ไปได้เลยไปไปเออ
อ่า
กลับบ้าน
แล้วเมื่อกี้เขามาจะมา จะมาบังคับให้ผมไปด่านไปอะไรครับ มันมาโบกดักตรงทางอย่างนี้เลย
อ๋อเราจะเลี้ยวใช่ไหม
ใช่อันตรายไหมพี่
ไม่ไม่เราเราขอเลี้ยวใช่ไหมเราขอ
มาดักตรงนี้เลยนะพี่ชื่ออะไรครับ
พี่สมจิตชื่อสมจิต
อ่า ชื่อสภอะไรตำแหน่งบัตรบัตรตำรวจอะไรครับ
พี่ชื่อสมจิตอยู่สภภูแก้ว
เออผมคือผมงงขับมาโบกปุ๊บ
ไม่ไม่ไม่เราดูทางด้วยเราดูทางถ้าเรา
โค้งมาอย่างนี้ เออ
ถ้าเราเจตนาเลี้ยวก็เลี้ยว
เออ โค้งมาอย่างนี้คืออะไรครับ ผมต้องการ
ฮะ
คือพี่มาโบกมันไม่ใช่พี่
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวรถมันติดเอารถเราจอดก่อนเราจอดที่ท้ายก่อน
เออ ดูนะครับ เจ้าที่ปฏิบัติงานอะไรไม่รู้ มาแย่ปุ๊บมาดักกลางเลยครับ ดูดูดู งงครับ
อ๋ออยู่ไกลไหม
เนี่ยพี่เนี่ย หอสีส้มเนี่ย เนี่ยเนี่ยหอตรงนี้เนี่ยหอผม
ชื่อหออะไร
ฮะ
ชื่อหออะไร
S Park
ฮะ
S Park สิบหกทับสี่
เออ มาอยู่มาอยู่มาส่งแฟนเหรอ
ก็ก็ผมพักอยู่เนี่ยครับ
โอเคเออไปกลับห้อง
อ่าโอเคครับ
ไปโชคดีโชคดี
ครับครับนี่ครับ